ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในการทำรายได้เสริมนะครับในส่วนของ TruemoneyWallet นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับไปยังบัญชี TruemoneyWallet ให้ดูนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรการใช้งานทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี TruemoneyWallet นั่นเองนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เราดูในคลิปนะครับผมจะมีรูปแล้วก็มีชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TruemoneyWallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับผมเป็นแอปเกี่ยวกับการทำเงินจากการอ่านนิยายแล้วก็การเล่นเกมนั่นเองนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรดูตามคลิปที่หนึ่งได้เหมือนกันนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูกดมาที่เมนูของฉันเลยนะครับจากนั้นเนี่ยมาดูที่ตรงเมนูตรงนี้นะครับมันเขียนคำว่าใส่รหัสเชิญนะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับผมก็ใส่รหัสเชิญได้เลยสำหรับการใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับจะมีช่องให้เราใส่นะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้นะครับการกรอกรหัสเชิญตรงนี้ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ถอนเงินได้นะเราจะได้รับคะแนนนะครับ สามหมื่น เหรียญทองตรงนี้ด้วยนะครับก็ใส่ลงไปได้เลยสำหรับรหัสการเชิญเพื่อนนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะสอนขั้นตอนการใช้งานนะครับว่าต้องใช้แบบไหนถึงจะได้รับเงินเข้า TruemoneyWallet นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูที่หนึ่งนะครับคำว่าศูนย์หนังสือนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของการกดรับคะแนนฟรีตรงนี้นะครับที่เป็นคะแนนเหรียญทองเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้ได้เลยนะครับในการเก็บสะสมคะแนนนะครับได้รับมาที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเหรียญทองสามารถรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะเพื่อที่จะสะสมคะแนนที่มากขึ้นนะครับแล้วก็กดรับตรงนี้ต่อได้แต่ถ้าเราอยากได้รับคะแนนเพิ่มนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องนิยายหรือว่าหนังสือที่เราสามารถกดเข้าไปอ่านแล้วก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเนาะวิธีการก็กดเข้ามาที่หนึ่งเรื่องนะครับเรื่องไหนก็ได้นะแล้วก็กดเริ่มอ่านด้านล่างได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นตัวหนังสือเหมือนกันนะครับแต่ว่าในคลิปเนี่ยมันจะเป็นตัวสีดำนะเพราะว่าหน้าจอจะเป็นสีดำไม่สามารถเปิดสาธารณะได้นะครับเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ในเรื่องของนิยายนะครับผมคะแนนที่เราจะได้รับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือให้เราเนี่ยทำการเลื่อนอ่านนิยายไปเรื่อยๆได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราสำหรับนิยายนะด้านบนตรงนี้นะครับจะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่นะครับเราสามารถกดดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราในการอ่านเพิ่มเติมได้เลยเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการจัดอันดับนะครับในเรื่องของนิยายเนาะว่าใครที่ทำนิยายออกมาแล้วก็มีคนเข้าไป อ่านเยอะที่สุดนะครับก็เขาจะแสดงขึ้นตรงนี้ให้นะครับเมนูที่สามนะครับก็จะมีในส่วนของคำเชิญนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีการชวนเพื่อนการแนะนำการทำภารกิจการทำรายได้ตอนนี้นะครับผมเขามีกิจกรรมให้เราเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะก็คือการนะครับเชิญร่วมขึ้นรายการนะครับผมรับโบนัสรางวัลพิเศษสองร้อยดอลลาร์หนึ่งร้อยที่นั่งนะครับเอ สองพัน ดอลลาร์นะไม่ใช่สองร้อยดอลลาร์นะทุกคน สองพัน ดอลลาร์เนี่ยก็ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับผม เจ็ดหมื่น กว่าบาทไทยนะแจกทั้งหมดหนึ่งร้อยคนนะครับเวลานี้นะครับก็สามารถทำได้อยู่นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับเหลือเวลาอีกแค่สิบเอ็ดวันเท่านั้นในการเข้าร่วมกิจกรรมเนาะเราก็สามารถทำได้เลยการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็คือการคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับกดคลิกที่นี่แล้วก็นำไปเชิญเพื่อนต่อนะครับโดยการคัดลอกข้อความตรงนี้ไปแนะนำไปเชิญเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้ขึ้นอยู่กับความถนัดของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำอย่างไรยิ่งถ้าเราเชิญเพื่อนเยอะติดอันดับก็จะยิ่งมีโอกาสได้รับเงินรางวัลเพิ่มนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของการนะครับกดรับเงินเพิ่มนะครับก็คือตรงนี้จะมีงานให้เราทำเพิ่มนะแล้วก็กดเข้ามาที่งานตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีการเช็คอินนะครับในการรับคะแนนเพิ่มเติมเราสามารถกดเช็คอินได้ในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งานแล้วก็ทำการกดเช็คอินในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีการลองใช้งานแอปต่างนะครับเป็นการดาวน์โหลดเกมต่างๆในการทำภารกิจแล้วก็เข้าไปที่สองเมนูนี้ได้ในการทำภารกิจนะครับหรือจะทำการเลื่อนลงมาตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของงานประจำในการทำภารกิจเพิ่มเติมตรงนี้เราสามารถทำภารกิจเพิ่มเติมได้ในการรับคะแนนรางวัลเพิ่มเติมนั่นเองนะครับเมนูต่อไปนะครับเมนูที่สี่นะครับในส่วนของโปรดทราบตรงนี้เนี่ยจะเป็นการติดในส่วนของหนังสือนะครับที่เราเข้าไปอ่านเข้ามาตรงนี้นะครับและก็เรามาดูในส่วนของการถอนเงินนะครับผมสำหรับการถอนเงินเนี่ยเรามาดูคะแนนตรงนี้นะครับ เก้าจุดเก้า เอ็ม เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคะแนนที่เรามีเนี่ยเป็นเงินกี่บาทก็ให้เรากดปุ่มคำว่าไถ่ถอนตรงนี้เลยกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีรายการถอนให้เราดูนะครับก็จะเป็น True Money Wallet และก็ PayPal นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นคะแนนของเราแล้วก็จะมีเงินบาทให้เราดูด้วยว่าเป็นเงินกี่บาทจากคะแนนที่เรามีนะครับผมมี สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด สตางค์นะครับและการถอนเงินของ True Money Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย สองร้อย และก็ สี่ร้อย บาทเนาะจริงๆเนี่ยผมขาดอีกแค่สองบาทกว่าๆนะครับก็จะสามารถแลกได้ที่สี่ร้อยบาทนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการแลกเงินที่สองร้อยให้ดูแล้วกันในการแลกนะครับเราไม่ต้องไปทำการเชิญหรือว่าแนะนำเพื่อนต่อต่อการถอนเงินนะครับเพราะว่าถ้าเรามีคะแนนหรือว่ามียอดเงินแล้วเนี่ยเราสามารถแลกได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนนะครับและก็ไม่ต้องไปทำภารกิจต่างๆนะครับผมมีครบแล้วก็แลกเงินได้เลยอ่ะกดเข้าไปที่รายการที่เราต้องการแลกนะครับและก็กดเห็นด้วยได้เลยตรงนี้นะครับก็เป็นเงินรางวัล True Money Wallet นะครับจำนวนสองร้อยบาทนะก็ให้เราใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี True Money Wallet และก็ใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินทั้งสองช่องให้เหมือนกันจากนั้นก็กดส่งได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการดูประวัติการแลกเงินนะครับก็แลกเงินไปเรียบร้อยละจำนวนสองร้อยบาทเนาะในเวลานะครับตามนี้เลยนะครับวันที่แปดเดือนห้านะครับสองพัน ยี่สิบสี่ นะครับเวลา สามทุ่มยี่สิบเอ็ด นาทีอยู่ระหว่างการตรวจสอบหรือว่ารอดำเนินการนะครับห้าวันทำการนะไม่นับวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์นั่นเองนะครับก็ให้เรานับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธที่แปดนะครับผมก็รอการตรวจสอบนะครับอาจจะไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับผมก็น่าจะได้รับเงินนะครับถ้าได้รับเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตแจ้งอีกรอบนะครับในส่วนของยอดเงินที่ทำการถอนไปนะใครสนใจในการทำเงินนะครับก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับผมแอปนี้เล่นฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ